นี่บรรยากาศในร้านนะคะ สวยเนาะปิ่นโตเนาะเนี่ยดูสิสวยมาก ฝนสวยอะเหมือนอยู่อ่าอะไรเลย
อ่าเห็นไหมเรามาทะเล
อืม นี่บรรยากาศในร้าน
ขึ้นรถได้เลยค่ะ
อ่า อืม
พี่ฝนก็บอกนะ หรือไม่ได้ยินเสียงพี่ฝนพูด เออของพี่มันจะมีสิบเอ็ดของโก้มีวันที่
ร้านตาทวย
สถานะมันยังส่งไม่เหมือนกันเลยนะพี่
อะไรนะ
สถานะมันยังขึ้นไม่เหมือนกัน
อืม
ก็อันเนี้ย ของแนนไม่ได้ขึ้นเหมือนกันถ้ามันขึ้นเหมือนกันน่าจะต้องไอ้นี่แต่
ยพร
สวยจังเลยค่ะ ว้าว
อันนี้แกงส้ม
ส้มมาแล้วค่ะ
อ่ะส่งไปเลยปินโตส่งไปทางนู้นลูก
อันนี้อะไรคะเนี่ยพี่
เออ อันนี้อะไรอะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะ เอ็นเอ็นไก่ไหม
เป็นโตลูก หมูค่ะหมู
หมูอะไรอะ
เป็นโตลูก เป็นโต
อันนี้ทอดมันกุ้ง เอ้ย อันนี้เอ็นไก่ไหม เอ็นไก่ทอดกระเทียมที่คอปเตอร์สั่งป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
แหนมเอ็นไก่
แหนมเอ็นไก่
อันนี้ซี่โครงหมู
ฮะ
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูค่ะ
ซี่โครงหมูเราได้สั่งเหรอ
สั่งไหมคะไม่ได้สั่ง
ขอโทษนะคะ
ต้องเอ็นไก่แน่เลย
น่าจะเอ็นนะ ใช่
มันคืออะไร
แหนมเอ็นไก่อะ
น่าจะเอ็นค่ะ
สั่งนั้นไปแหนมเอ็นไก่
น่าจะเอ็นไก่
ได้ปะ
ใช่ไหม อ่า ถามก่อนซิว่าไม่ใช่เหรออ่ะ อืมน้ำพริกจัดมาสวยมากเลย น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกกุ้งสด ไอ้ดอกดอกนี้กินได้ป่ะเขาจัดจานมาสวยมากเลยเนาะอืม
จัดจานมาใส่สวยมาก
จัดจานมาสวยมากเลย นี่น้ำพริกกุ้งสด อ่ะ มันมันโต๊ะอย่างนี้มันไม่ดีเนาะ
ใช่มันไม่พออยู่ดี มันต้องสั่งอีกมันต้องสั่งอีกหนึ่งใช่
เขามา เขามาร้านตาทวยเพื่อสิ่งนี้
<laughs>
<laughs> คืออะไรบอกมา
พี่ค่ะ
ค่ะ
น้ำด
หมึกน้ำดำ นี่ไงหมึกน้ำดำ อืม
ำมันเป็นยังไงพี่หมึกน้ำด
นี่ไงลองชิมสิจอย มันเป็นเมนู
ำเป็นปลาหมึก
เป็นปลาหมึก อืม
เอาเป็นชิมดิ
ปิ่นโตชิม
กินเสร็จแล้วกินโต๊ะนั้นยีฟันด้วย
อืม แล้วก็ยิงฟันด้วยนะ ปากก็จะดำเลย ฝนดีกว่าฝน จอย นี่หมึกน้ำดำนะคะ
อันนี้หมึกน้ำดำของขึ้นชื่อทางภาคใต้นะคะเรามาลองดูกัน
อ่า ฝนต้องทำงานแทนแล้ว
เขาบอกว่ากินแล้วกินแล้วต้องยีฟันต่อ ให้เห็น
<laughs> ไม่เห็นนะ ดีไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม หมูฮ้องล่ะ หมูฮ้องเป็นอย่างไร
หมูฮ้องเป็นหมูสามชั้น
อืม เละไหมเละ
เฮ้ย
เปื่อยเลย ส่วนคุณคอปเตอร์ก็มีความสุขกับสุกี้ต่อไป
หมูฮ้องมันคล้ายๆหมูพะโล้ออกเปรี้ยวๆค่ะ
มีเปรี้ยวไหม
มีเปรี้ยวนิดนึง อร่อยอยู่ค่ะ
อร่อยไหมอืม
คนนี้นะคะซุกี้อร่อย
อร่อย
ฮะ
อร่อย
คุณคอปเตอร์มาเพื่อสุกี้
เห็นพอดี
อืม เห็นพอดีอยากกินมานานแล้วใช่ไหม
พอดี
จอยลองยังหนู ลิ้นอะไรวะปิ่นโตจำไม่ได้ละ ผักลิ้นอะไรนะฝนจำไม่ได้อ่ะ เขาบอกว่าคล้ายๆผักเหลียง
ผักลิ้น
อุ้ยไม่ต้องเอามาเยอะนะ
ลิ้น
ลิ้นห่านเออ
อะไรนะพี่ผักลิ้น
ผักลิ้นห่าน
มีผักลิ้นเอาวางตรงนั้นจ้ะขอบใจ
ผักลิ้นห่าน โอเอ๋วปิ่นโต ลูกชกทางนี้ทางนี้หนึ่งค่ะ
อันนี้นิดนึงค่ะ
คุยมาคุยมาดูโอเอ๋วคุยมา อร่อยไหมอะปิ่นโตเหมือนร้านนั้นไหมเหมือนร้านน้ำย้อยไหม ไม่เหมือนเหรอ
เป็นไงลูก
อร่อยกว่าอยู่ป่ะ
นี้มัน
เอากินดีๆนั่งดีๆลูกนั่งดีๆอ่ะ
เนื้อมันจะแบบ เออเนื้อมันเขาเรียกอะไร ร้านนู้นเนื้อมันจะ แข็งตัวกว่า
อันนี้นิ่มนิ่มกว่าอืม
ชอบร้านไหนลูกชอบของร้านไหน
ร้านนี้อร่อยกว่า มาลูกชก
อันนี้ลูกชกนะคะ
หน้าตาเป็นยังไงอ่ะกลมๆ
นี่เป็น กลม
อ่า
ไหนอ่ะมันเป็นยังไงเอ้าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ๆมันหนึบอะไรดีค่ะ
หนึบหนึบเหมือนลูกชิดไหมอ่ะฝน
เหมือนลูกชิดค่ะ
ถ้าเราจะกินเราก็กินไม่ลงแล้วอ่ะ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ลูกชก
ลูกชก
มันทำมาจากอะไรอ่ะพี่
คล้ายๆลูก ต้นต้นชกละมั้ง เออ
น่าจะประมาณนั้น
ทำมาจากต้นชกมันมีด้วยเหรอ
ไม่รู้
เอาก็ลูกชิดมันยังมาจากต้นลูกชิดเลย
เออ ก็ลูกชิดเลยอ่ะมันก็น่าจะใช่
ลูกลานก็มาจากต้นลานอ่ะ
เออมันก็น่าจะใช่
มันมาจากอะไรเนี่ย
เออ
สงสัยมากเลยต้องถามคุณครูละ
ต้องถามเขา
ก็สำหรับร้านตาทวยนะครับผม อาหารใช้ได้นะครับผมอร่อยอย่างนี้อยู่ <laughs> ง่วงแล้วเบอร์สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผู้อ่าน
เอา เอออมเนี้ยมันเย็นๆนะปิ่นโต อมแล้วมันเย็นๆนะอันเนี้ย
ไม่มีไส้ ช็อกโกแลต
ไหนอะน้องเข้ามายัง ก็สไปเดอร์แมน แบทแมน อะไรเนี่ย ผลไอ้พวกนี้พวกนี้คืออะไร พวกนี้คืออะไร ไม่รู้จัก
การ์ตูน
และไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ย
ตัวนี้คืออะไร
ต้องถามคอมพิวเตอร์ถามปิ่นโตเนี่ยพวกเนี้ย เรื่องพวกหนูต้องบอกว่าพวกไอ้มดแดงไอ้มดเอ็กซ์
บนเอาตัวนั้นมันหันหน้ามาหน่อยสิซูเปอร์แมนปะ
อ่าใช่ ใช่ซูเปอร์แมน
ฮะ ซูเปอร์แมน คอปเตอร์ไปไหนวะ เราก็ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปิ่นโตมา
รู้จักไหมปิ่นโตมันคืออะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยปิ่นโตรู้จักไหม
น่าจะเป็นตัวละครในอนิเมะหรือเปล่า
โอ้ยครบเลยอ่ะ
ไอ้มดแดง
เนี่ย
ไอ้มดแดงมดเอ็กซ์ต่างๆเนี่ย
เออวีต่างๆ ครบเลย
ใช่ อืมข้างบนมีสัตว์ประหลาดด้วยพี่อัง
ไหน
อุลตร้าแมน
เออเนี่ย แสดงว่าเจ้าของร้านชอบ
อ่า ถ้าอย่างเงี้ยรุ่นพวกผมรู้จัก
เนี่ยเนี่ยดูสิกันดั้มอะไรเต็มเลยอ่ะ
เนี้ยอ่า
เนี่ย
อืม
นู่นนู่นข้างบน ข้างบนนู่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 น
ปิ่นโตเอาคันไหน
อืม
พี่อังอยากได้อ่ะอยากได้คันฟ้า
เอาคันไหนคะ
อุ้ยคันไหนดีอ่ะ
นี่นี่จอยคันนี้น่ารัก
เออ
อุ้ย
คลาสสิกมาก
อุ้ยอุ้ยเขาไปนั่งหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืมข้างหน้าจะเป็นรถ
อืม
โมเยอะมากเยอะมาก
แสดงว่าเจ้าของร้านสะสมอืม
เจ้าของชอบ
เยอะเยอะนี่นี่นี่จอยนี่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 จอย สีส้มนี่เป็นไงแหลมไหม
สวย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 
อ่า
แหลมแหลมแต่ถึงยังไงหนูก็ชอบสีขาวเนี่ยสวย
แต่เนี้ย อันนี้สีส้มสีขาวกับฟ้า มันแต่มีสีเหลือง